สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้ามารีวิวช่วงดึกๆนะคะ ตอนนี้รถพร้อมพ่วงติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ใครอยากได้ไปใช้งาน สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้แม่ค้าขายอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ มีเล่มเอกสารครบโอนนะคะ แต่ตำหนิคือไม่มีป้ายทะเบียนนะคะ ขอลูกค้าที่รับได้เอาไปใช้งานนะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ เล่มครบโอนนะคะ ไม่มีป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ตำหนิมีชุดสีแตกตรงนี้ แค่นั้นนะคะ โดยรวมสวยมากค่ะคันนี้ คันนี้ขายอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ ลูกค้า มีบริการส่ง แม่ค้าส่งเองนะคะ ลูกค้า ส่งทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้นภาคใต้นะคะ ค่าส่งเริ่มตั้งแต่ 500 ถึง 3,500 บาทนะคะ สนใจดูรถได้ที่บ้านโนนคำ ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ คันนี้แม่ค้าแถมฟรีไฟท้ายนะคะ การติดตั้งติดตั้ง 3 จุดนะคะ เชื่อมโครงนะคะ ล็อกด้วยน็อตตรงพักเท้านะคะ และจุดที่ 3 ก็จะเป็นกันตกมอเตอร์ไซค์นะคะ ล็อกด้วยน็อตนะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าเลิกใช้งานนะคะ โดยรวมประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องดีค่ะ สนใจมาดูรถได้ที่ร้านนะคะ วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ